การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงประเทศมหาอำนาจเท่านั้น แต่หลายประเทศเริ่มตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศด้วยตนเองสำหรับประเทศไทยปี 2027 นับเป็นหมุดหมายสำคัญเมื่อมีการเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย 2027 ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในอาวุธที่ก้าวล้ำที่สุดของภูมิภาคอาเซียนขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สร้างความมั่นใจในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ
ความเป็นมาของโครงการ
โครงการขีปนาวุธหนักไทย 2027 มีรากฐานมาจากแนวคิดพึ่งพาตนเองทางทหาร ที่เริ่มก่อตัวตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2020 ไทยมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิโลกและความเสี่ยงด้านความมั่นคง จึงวางแผนพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ด้วยตนเองโดยได้รับความร่วมมือจากนักวิจัยมหาวิทยาลัย และภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศผ่านการลงทุนด้านวิจัยและการทดสอบหลายปีจนสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดและพัฒนาเป็นขีปนาวุธหนักที่ทันสมัย
สมรรถนะและพิสัยยิง
ขีปนาวุธหนักไทย 2027 มีพิสัยยิงไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้ทั้งบนบกและในทะเลหัวรบถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะเกราะและหัวรบหลายท่อน เมลที่สามารถแยกตัวเพื่อโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันสิ่งนี้ทำให้ขีปนาวุธไทยก้าวสู่มาตรฐานเดียวกับประเทศผู้พัฒนาอาวุธชั้นนำ ระบบนำวิถีและความแม่นยำ หนึ่งในจุดแข็งของขีปนาวุธหนักไทยคือความแม่นยำสูง ระบบนำวิถีผสมผสานเทคโนโลยีดาวเทียมเฉพาะระบบเรดาร์ขั้นสูงและระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์ภูมิประเทศทำให้สามารถเข้าหาเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่ถูกก่อกวนสัญญาณหรือเจอกับมาตรการต่อต้านจากข้าศึกความคลาดเคลื่อนของการโจมตีต่ำกว่า 5 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลก
เทคโนโลยีการขับเคลื่อน
หัวใจของการพัฒนาคือเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งประสิทธิภาพสูงที่ให้แรงดันต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทำให้ขีปนาวุธสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้ตลอดเส้นทางเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้ายระบบขับเคลื่อนเสริมและเทคโนโลยี Vector Thrust ช่วยให้มันสามารถปรับทิศทางหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วสูงและพลังทะลุทะลวงทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยากที่จะสกัดกั้น
ความสำคัญต่อกองทัพไทย
การมีขีปนาวุธหนักไทย 2027 ทำให้กองทัพไทยก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ของการป้องกันประเทศไม่เพียงแต่สร้างพลังป้องปราม แต่ยังทำให้ประเทศมีขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ทัดเทียมกับเพื่อนบ้านที่มีเทคโนโลยีอาวุธก้าวหน้านอกจากนี้ยังลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าไทยมีศักยภาพในการปกป้อง
ตนเอง ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค
การปรากฏตัวของขีปนาวุธหนักไทยในปี 2027 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่มีอิทธิพลต่างจับตามองเพราะนี่คือครั้งแรกที่ไทยมีศักยภาพด้านขีปนาวุธหนักในระดับสูง การมีอาวุธเช่นนี้ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่ไม่อาจมองข้ามได้ในแง่ของยุทธศาสตร์ภูมิภาค
มิติทางเศรษฐกิจและการเมือง
นอกจากประโยชน์ด้านการทหารแล้วโครงการขีปนาวุธหนักยังเป็นแรงผลักดันต่อเศรษฐกิจในประเทศเพราะต้องใช้บุคลากรด้านวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์จำนวนมากก่อให้เกิดงานวิจัยและการจ้างงานนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ไทยพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปสู่การผลิตเพื่อส่งออกซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้และเสริมสร้างบทบาทของไทยในเวทีโลก
ความท้าทายและข้อถกเถียง
แม้ความสำเร็จของโครงการจะได้รับการชื่นชมแต่ก็มีข้อถกเถียงเรื่องค่าใช้จ่ายมหาศาลในการพัฒนาและบำรุงรักษา อีกทั้งยังอาจทำให้ไทยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากมหาอำนาจที่กังวลว่าการมีขีปนาวุธหนักจะกระตุ้นการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคอย่างไรก็ตามฝ่ายสนับสนุนชี้ว่าการมีศักยภาพป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งคือสิ่งจำเป็นในโลกปัจจุบัน อนาคตของขีปนาวุธไทย นักวิเคราะห์คาดว่าขีปนาวุธหนักไทย 2027 เป็นเพียงก้าวแรกอนาคตอาจมีการพัฒนารุ่นใหม่ที่มีพิสัยยิงยาวกว่า 2,000 กิโลเมตร หรือใช้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วหลายเท่าของเสียงซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันในภูมิภาค และเพิ่มศักยภาพการต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้น
บทสรุป
ขีปนาวุธหนักไทย 2027 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางการทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองและความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของไทยด้วยพิสัยยิงไกลพลังทำลายล้างสูงและความแม่นยำในระดับโลกขีปนาวุธรุ่นนี้ได้ยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยขึ้นไปอีกขั้นและกลายเป็นหนึ่งในหมากสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้